เดฟพันแซดโคตรตึงเดฟอะไรวะ
ขอคำคมหน่อยครับท่าท่า
คำคมเหรอ คำคมพูดให้ละ คมพอไหม
ด่าไอ้ทิวหน่อยครับมันชอบแอ๊ก
ไอทิวไอเหี้ยไอชาติหมาไอเลวไอระยำไอต่ำซามเย็ดแม่มึงเอาไงอ่ะมึงเอาไง
ไอ้คิงหวันพี่มาลีนะต้องสงสัยนั่งงอมออยู่
ใช่ห้าสิบ ขอบคุณมากน้อง แฮชแท็กคิงหายหัวให้หน่อยดิมันหายไปไหนวะวันเนี้ยวันนี้วันเสาร์กูอยากโดนเหลากูอยากโดนเหลาที่กระบาลอ่ะ
ด่าไอ้พุกหน่อยครับมันชอบเหลี่ยมกับเพื่อน
กูอยากแพ้กูอยากนั่งงอมแบบ ตลอดเลยเหรอวะ
เรียกว่าซีถ้าแฟนไม่มีอันนี้เรียกโสดจากอีกาบ้านหนองกุ่น
กูงง กูถามเนี่ยกูถามเนี่ยว่ากูจะแพ้มันตลอดเลยไหมกูถามไอ้สัตว์ กูไม่แพ้หรอก
ทำทรงด่าคนอื่นไปทั่วแต่เจอของจริงแล้วกลัวแบบนี้ก็ไม่เอา
เอ้ ยเอ้ยทำทรงด่าคนอื่นไปทั่วแต่เจอของจริงแล้วกลัวแบบนี้ก็ไม่เอา <laughs> ไม่เอาครับ
พี่มาลีด่าไอ้บทหน่อยครับมันขี้ไม่ราด
มันขี้ไม่ลาดก็ปล่อยมันไปน้องเดี๋ยวมันก็ลาดลงเองอะ
พี่มาลีดูดพอดครบ
ครับ
หนึ่งพัน ครั้งปลดล็อกสกินปอดทองคำ
ปอดทองคำพ่อมึงไงสัตว์เย็ดแม่ แช่งกูเป็นมะเร็งนะ
ด่าตาเขียว
โอ้เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดินตาดำอ่ะ คิงหายหัวใช่ครับ ต้น stream นั่งแอคหลัง stream นั่งงอมแบบนี้ก็ไม่เอา
พี่มาลีด่าไอ้บุ๊กหน่อยครับมันไม่ทำการบ้าน
เออมันเดี๋ยวมันก็ทำแหละมันก็เลียให้มันว่ะไม่งั้นมันก็ให้มันเลียให้อมให้มึงมันก็ทำเอง
ด่าไอเจิดหน่อยครับ ห้าร้อยห้าสิบห้า
เบื่อว่ะไอ้เหี้ยเออกูทักหาเพื่อนกูเพื่อนกูก็ไม่ตอบอะไรก็ไม่ทำ
พวกมึงเป็นเหี้ยอะไรนักหนาต้องด่าพี่มาลีไอพวกสวะขยะสังคมจากสจ.บึงกาฬ
เออ ใช่ ใช่ โอเคน้อง
ติดเหล้าติดยาไอ้สัตว์
ติดเหล้าติดยาแต่กูไม่ติดหีมั่วนะครับเหมือนพวกมึงอ่ะ
พี่ครับโดครั้งแรกครับรักพี่รักนะพี่คิง
ผิดช่องก็เปล่าครับน้อง คนละช่องนะรู้สึกอ่ะก่อนน้องจะโดนมาน้องดูหน้าพี่ด้วยพี่เล่นไหม
ดีตะน้องรัก
ครับผมกูกูมีกูมีพี่ด้วยเหรอ หึ
ด่าฟาฮัดหน่อยเถอะขอร้องครับเลยจริงๆ
เอาเอาไอ้ฟาฮัดไอ้เหี้ยไอ้ชาติหมานี่กูด่าให้แล้วอ่ะจบไหม กูถามหน่อย ถ้ากูวิ่งจากโคราชเนี่ย กูวิ่งช่วยโควิดเนี่ย
ผมรักพี่มากมากครับสักวันผมจะทำตามพี่นะ
คือเงินอ่ะ ฟังก่อน คือเงินครับผมโอเคครับฟังก่อนนะคือเงินอ่ะผมจะไม่เอาสักบาทอ่ะผมเอาก็ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วบริจาคอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วิ่งจากเนี้ย ไปขอนแก่นไปอุดรแล้วก็กลับมาวิ่งบริจาคโควิดแบ่งกับผมคนละห้าสิบห้าสิบกับพวกรัฐบาล ทุกคนจะแบบบริจาคตังค์ไหมครับหรือว่าบริจาคอย่างอื่น
อย่าลืมป้อนข้าวแม่แหม่มด้วยนะครับได้ข่าวว่าพิการนอนติดเตียง
บริจาคบริจาคเคร้องวิ่ง ผมจะดูครับ ตายก่อนปยอ
ตายคูแมนซีแล้วลิเวอร์พูลวิลล่าเอาไงดี
<laughs> สภาพ กูว่ามึงไปหาออกกำลังกายก่อนเถอะอะไรอะ
พี่มาลีครับด่าไอไปหน่อยมันติดหีไม่ไหวแล้วครับ
บริจาคลูกปืนบริจาคตีนโอ้ ผม ไม่ไม่วิ่งก็ได้ครับ โอ้โหกระสุน ไปหน้าหมู่บ้านก็หอบละโอ้โห แต่ละคอมเมนต์
ตอนพี่มาลีมีเมียสองคนตอนเอานี่เอายังไงครับ
ครับ เจ็ดสอง ที่ละคน
ตะ
ครับ เอาเอาถามผมถามดีๆทุกคนจะบริจาคอะไรให้ผมไหมถ้าผมวิ่งจริงอ่ะผมอยากทำบุญไง คือเอาเขาเอาเอาเอาแบบว่า
ทำทรงมาสตรีมแต่ไม่ทาครีมอันนี้ก็ไม่เอา
เงินเอาเงินที่แบบว่า เขาบริจาคเข้ามาอะไรเนี้ยผมให้พวกโรงพยาบาลซื้อพวกอ้าผมไม่ได้ผมไม่ได้พูดแบบเล่นๆนะอันนี้ขอถามแบบในส่วนหนึ่งของผม
คิดถึงหนูไหมพี่ตะ
คิดถึงครับ ขอถามนะอันนี้ผมก็อยากแบบลองทำดูถ้าผมวิ่งจากโคราชอย่างเงี้ย ไปขอนแก่นแล้วไปอุบลอย่างเงี้ยทุกคนจะบริจาคพวกเงินหรือว่าอะไรให้ผมไหม
ทำเป็นขับมัสแตงฟันไม่แปรงอันนี้ก็ไม่เอา
แต่ว่า ผมจะเอาห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ สมมติได้มาล้านหนึ่งผมเอาห้าแสนแล้วก็บริจาคห้าแสนเพราะว่าอันนั้นค่าหอบค่าอะไรเผื่อผมเป็นโรคหัวใจอะไรหอบโดนส้นตีนอะไรอย่างเงี้ย
ขับมัสเตงบอกตัวร้ายเตะสีฟันคลานข้าวโพดอัดนี้ก็ไม่เอา
บริจาคโลออน โอ้
นั่นพี่ดัดผมหรอครับนึกว่าไฟดูดแล้วก็ขอยืมหัวพี่ไปใช้แทนหัวหมูนะครับ
บริจาคเคนมผงพี่มารีเอาไหมครับไม่เอาครับ บริจาค บริจาคเหล้าบริจาคเบียร์ครับโอ้ไม่ผมไม่เอาครับไอ้พวกแบบนั้นครับตายไปก็ดี
ผมมีคำถามมาถามพี่ครับระหว่างอีแหม่มตายกับตุ่นตายพี่เลือกช่วยงานใคร
ลูกปืน บริจาคลาบ ไม่ควรวิ่งครับโควิดเยอะอ๋อโอเคครับ
เอาไปแดกเหล้า
วิ่งเอาออกกำลังกายครับโอ้ยขอบคุณมากครับอมรเทพ บริจาคลงศพบริจาคเค กูจะบริจาคหมัดให้นี่โอ้
พี่มาลีครับด่าอีพันให้หน่อยครับมันสองใจกับพี่
ผม ผมไม่วิ่งก็ได้ครับไม่อยากด่าแล้วครับผมไม่วิ่งก็ได้ครับถ้าทุกคนดูจากทรงแล้วดูดูคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์แม่งไม่น่าวิ่งอ่ะ ดูจากทรงแล้วอาจจะมีเรื่องอ่ะ
พี่มาลีสูงเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
หนักแปดสิบสองครับสูงร้อยแปดสิบห้าครับ ทำทรงนักวิ่งแต่ถึงปากซอย
แหม่มขายหิ